เลอรสศึกโซ้ยแหลกแจกเงินล้านรอบชิงชนะเลิ
โอ้โห ต้องบอกว่านี่คือแชมป์ประจำแต่ละภาคนะคะ
ศ
มาประจำที่เวทีแห่งนี้แล้ว และหนึ่งในนี้ค่ะ ใครจะได้รับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทติดตามกันค่ะ
และในช่วงนี้นะครับขอเสียงกรี๊ดดังๆ
สำหรับการตอบรับสำหรับแคมเปญนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของ ปีนี้นะครับรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้จัดงานทุกครั้งนะครับ
ค่ะ
การตอบรับของคนน่ะที่ทั่วทุกภาคครับได้รับการตอบรับดีมาก
ดีมากครับ
ใช่ครับ
อืมใช่
และก็ในเรื่องของปีหน้านะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เราจะมีแคมเปญที่สนุกสนุกแบบนี้อีกแน่นอนครับผมครับ
จีรัง Trading and Service Company Limited นะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอพูดภาษาไทยนะคะ
โอ้ยเก่งมากพูดภาษาไทยได้
โอ้ยเก่งมาก คุณลิน
งั้น ค่ะ เราคุณลินเก่งมากคุณ
คุณลินเป็นคนเวียดนามแต่พูดภาษาไทยชัดมากนะครับ
พูดภาษาไทยได้ ชัดมากเลยถ้าอย่างนั้นถามสักนิดนึงละกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ว่าในฐานะที่ได้มาเป็นพันธมิตรกันและทำงานร่วมมือกันทางบริษัทจีรังเนี่ยทำงานร่วมมืออย่างไรกันบ้างกับบริษัทเลอรสอินเตอร์ฟู้ดจำกัดค่ะ
ค่ะเอ่อก่อนก็คือขอแนะนำจีรังเป็นบริษัทคือเป็นน้องใหม่ แต่ว่าอืมเบื้องหลัง คือ ผู้จัดการแล้วก็ผู้วางแผนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมีประสบการณ์ หลายสิบปี
รถของเรานะครับ
มากๆ
เน้นคุณภาพครับ แล้วก็ความอร่อยครับ แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับ อีกไม่นานต่อจากนี้ครับ เราจะเปิดตัวนะครับ น้องใหม่
ค่ะ
ให้ ทุกท่านทุกท่านได้ทานได้ชิมกันแน่นอนครับผมครับ
เร็วๆนี้มีน้องใหม่อีกแล้ว
ใช่ครับ
นี่
ต้องครับ
นี่ค่ะ ติดตามกันได้เลยนะคะ
ไม่หยุดนิ่งจริงๆนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสองท่านบนเวทีด้วยนะครับคุณลินครับ General Manager บริษัทจีรังจำกัดจากประเทศเวียดนามและคุณนิกครับคุณธีรพันธ์ชัยวงศากรรมการผู้จัดการบริษัทเลอรสอินเตอร์ฟู้ดจำกัด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้อนรับพี่ชาคริตนะคะ
ใช่แล้วนะครับหล่อเหมือนเดิมสบายดีไหมครับพี่กฤษครับ
หล่อเหมือนเดิม
สบายดีครับสบายดีครับ
อืม
ค่ะ
เราเพิ่งเจอกัน
เพิ่งเจอกัน
อ่า
โอ้ตื่นเต้นเลยเนี่ยไม่ได้ออกมาเจอ คนเยอะ
<laughs> ทุกทีทุกทีก็คืออยู่จันทร์เนาะ
ครับ ใช่ก็อยู่อยู่กรุงเทพอยู่จันทร์นะครับเพราะว่าลูก
ครับ
ค่ะ
ก็เรียนที่กรุงเทพอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ช่วงนี้อยู่อยู่กรุงเทพเยอะหน่อยเพราะว่าเพิ่งเปิดชอบก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่แล้วแล้วเพื่อน
ครับ
ค่ะ
ก็รู้แล้วเพื่อนก็มาบอกเฮ้ยเอาภาษาเพื่อนนะ
อ่า
มึงลอง
อ่
อ่
มึงล
า
า
องเพราะว่าคือคนเราจะทำก๋วยเตี๋ยวเรือที่บ้านอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้มันยาก
มันยาก
มันเป็นเรื่องยากมาก
คุณต้องต้มตุ๋นน้ำซุป
ไหนจะน้ำซุปเขาเนาะ ใช่
อ๋อ
ทุกอย่างต้องเตรียมเลือดเตรียมอะไรหลายๆอย่างเพื่อทำน้ำข้น
ครับใช่
ค่ะ
ใช่ไหมเป็นน้ำตกอีก
ค่ะ
เขา
อะไรอีก
ค่ะ
เดือดเร็ว
โอ้เดี๋ยวกัน โอเค มันต้องต้องคอยจับปลั๊กตลอด
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้ละได้ละโอเค
โอเค
น้ำ
ครับ
นะฮะแป๊บเดียวแป๊บเดียวใช่แล้ว
เอาน้ำแบบให้เดือดก่อนใช่ไหมคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเราต้องมีเครื่องปรุง
โอเค
ครับ
เครื่องปรุงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องปรุงของเรานะครับผมก็มาจากไหน
จากในไหน
ก็มาจาก
ในซองนี้เลย
อ่า
ค่ะ
แล้วจะบอกว่า เส้นไหนนะฮะมีให้เลือกนะครับทุกวันนี้ถึงสี่เส้นแล้วด้วยกันนะครับผมแล้วเครื่องปรุงข้างในนะฮะไม่ว่าจะเป็นพริกน้ำปรุงแล้วก็ซอสต่างๆรสเดียวกันหมดเป็นสูตรพิเศษมาแล้วแล้วบอกเลยว่าพรีเมียมสุด
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืมแชมป์ของเราทั้งสองท่านค่ะ
และขอเรียนเชิญคุณรินนะครับขึ้นถ่ายภาพกับ
แฟนแฟนผมเป็นพี่ชาคริตปลื้มมากคุณเอคุณเอบอกปลื้มพี่ชาคริตมาก
น้อย อะไรฮะ โอ้ครับ
ค่ะพี่ชาคริตเป็นเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะเลอรส
ครับ ก็ดีใจดีใจเพราะว่าเป็นเป็นแบรนด์ที่เรากินอยู่แล้ว แล้วก็เพิ่งแบบว่าเริ่มกินมาสักพักหนึ่งเพื่อนเอามาให้
อ่า
<laughs> ก็กินทั้งที่กรุงเทพกินที่สวนแล้วก็วันดีคืนดีก็ทางคนนี้ก็ติดต่อมา
ใช่
เราก็เลยไม่ต้องคิดเยอะเพราะของมีคุณภาพอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ก็รับเลยครับ
ตอนตอน
ก็คุยกันว่าเอ้ยเราจะไปกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ลองทุกเส้นยังคะ
ฮะ
ลองทุกเส้นยังเส้นหมี่เส้นเล็ก
เออผมลองบะหมี่แล้วเส้นหมี่แล้วอ่าวุ้นเส้นเกี๊ยวโซแล้ว
อ่า
ถ้าอ่าเส้นเล็กเส้นเล็กโทษทีเพราะเส้นหมี่ผมชอบกินเส้นเล็กมากกว่าใช่ใช่
ทางรูปบงรูปแบบอะไรมันปรับเปลี่ยนไป
คือคือเราเราเรารู้สึกว่า ใช่แพคเกจิ้งมัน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 เรียกอะมันทำให้สีสันมันทำให้เรารู้สึก อยากกินอ่ะ แล้วก็แล้วก็ไม่นึกว่า ว่าเดี๋ยวนี้นวัตกรรมหรือว่าหรือว่าวิทยาศาสตร์การอาหารเนาะมันมาช่วยแบบว่าทำสามารถ
ติดไมค์ข้างใน
ช่วยทำให้อาหารที่มาอยู่ในซอง ที่เราคุ้นชินกันว่าเป็นกึ่งสำเร็จรูปเนี่ย มันกลายเป็นไม่กึ่งสำเร็จรูปอีกต่อไปแล้ว มันกลายเป็นคุณภาพเท่ากับเราไปเสียเงินกินข้างนอก แต่ว่าอย่างก๋วยเตี๋ยวเรือมันมันมันยากที่เราจะ มาทำกินเองที่บ้านได้นะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ยากอีกต่อไปแล้ว ก็ต้องขอบคุณ น้องนิกครับ
ทีแรกก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับพอดีพอดีแบบส่งส่งไปให้พี่ชาคริตชิมไอ้เราก็เฮ้ยเป็นเดือนแล้วทำไมถึงยังไม่ได้ติดต่อกลับเลยให้
อ่า มองกล้อง
อ่าเลยเลยให้ทางทีมงานครับติดต่อไปเลยให้พี่ชาคริต ได้ชิมแล้วโอ้โหพี่ชาคริตตกลงเราโอเคมากแล้วยินดีมากๆเลยฮะจริงๆฮะ
อ่า
เห็นว่าวันนี้แจกร้านใช่ไหมคะมี
ใช่ครับถูกต้องครับตอนนี้เราวันนี้คือเป็นบทสรุปครับวันนี้เราแจกเงินจำนวนหนึ่งจำนวนหนึ่งล้านบาทครับวันนี้ครับผมครับ
หลังจากที่ไปหานักกิน
ใช่ครับ
มาสี่ภาคแล้วนะครับผมในเวลาครึ่งชั่วโมง
สี่ภาคแล้วครับ ใช่ครับ
วันนี้เขาจะมาแข่งขันกันที่เซ็นทรัลเวิลด์นี่เลย
ใช่
นะครับครึ่งชั่วโมงใครกินได้มากสุดแจกเลยหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านบาท
แต่ว่าต้องหมดชามนะน้ำน้ำก็ต้องหมดทุกอย่างต้องหมด
หมดชามใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs>
ไม่หมดไม่ได้ไม่หมดไม่ได้ครับ
แข่งไหมคะพี่ชาคริตเอาสักเท่าไหร่ดี
พอรู้จักเงินล้านเมื่อกี้ครับลงลงชื่อทันไหมบอกโถเขาคัดมาแล้วจากสี่ภาค
ใช่ครับ
ใช่ไม่ทันไม่ทัน
อ่ะสุดท้ายแล้วพี่ชาคริตฝากหน่อยค่ะ
ก็บอกเลยนะครับผมว่านี่คือความตั้งใจของน้องคนหนึ่งน้องนิกนะครับที่ทำก๋วยเตี๋ยวเรือสำหรับคนที่ชอบก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆมาเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสนะฮะก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปที่บอกเลยว่าสามารถทำกินได้ที่บ้านง่าย
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ๆแล้ว มันคือก๋วยเตี๋ยวเรือที่คุณไม่ต้องออกไปหากินข้างนอกแล้ว
ถูกต้องครับผมครับ
นะครับผมถ้าเกิดดึกๆร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปิดแล้ว คุณอยาก ช่วงนี้ดูบอลด้วย
ใช่ครับ
อยากทำก๋วยเตี๋ยวเรือกิน คุณสามารถไปหยิบที่ตู้ของคุณหรือว่านะบนเคาน์เตอร์ที่คุณวางไว้ได้เลย
ใช่
นะครับอยากจะแล้วอยากจะกินไก่แฮมใส่ไส้กรอกใส่เนื้อ ถ้าเกิดคุณมีอยู่ใส่ลูกชิ้น
ใช่
ได้หมดนะฮะแล้วก็บอกเลยนะนี่การันตีจริงว่าคือเป็นสูตรพิเศษและพรีเมียมจริงๆ
ได้หมดเลยครับ
ฝากเอาไว้ด้วยครับผม
ใช่ครับ แล้วสูตรของเรานะครับ มีมากว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ
ครับ
อร่อยแน่นอนครับผม
สวัสดีครับ ขอเสียงแฟนๆเลอรสหน่อยนะฮะโอ้โห ขอแสดงความดีกับผู้โชคดีเมื่อกี้ด้วยนะครับผมโอ้โหแจกเงินล้านไปแล้วอ่ะมาสนุกกันต่อดีกว่านะฮะกับเพลงนี้ครับผม Orbit yeah
เธอคือดาวที่คอยส่องแสงมา คอยกระพริบพราวพราวระเจประจับตรงนั้น ส่วนฉันเป็นเพียงดาวเทียมที่ลอยอยู่เนิ่นนานอยู่ในห้วงอวกาศเยือกเย็นและเดียวดาย และชายคนนี้ที่เราได้จ้องตาเหมือนมีแรงดึงดูดให้ลอยไปหาเธอเข้าไปใกล้เธอแม้เธอไกลแค่ไหนไม่อยากจะเคว้งไม่อยากจะเหงาอีกจะเวียนตัวเข้าไปใกล้ๆเธอ โอ้ เธอเอาความเหงา เป็นเชื้อเพลิง ผลักตัวเองเข้าไปก่อนเธอจะลอยหายกี่ปีแสนคงไม่ไกล ที่ฉันจะไปหา Take it off it three two one อยากอยู่ในวงโคจร ลอยไปด้วยกันอยากให้เป็นการเดินทางระหว่างหัวใจอยากอยู่ในวงโคจร ดึงดูฉันไว้แค่อยากจะหมุนหมุนไปท่องอวกาศด้วยกันให้วงแหวน เกี่ยวเราไว้ ให้ใกล้กัน Yeah. รู้บ้างไหม แม้ไกลเท่าไรแต่ใจมันลอยไป แซงหน้าฉันไปก่อน yeah เธอรอได้ไหม ฉันกำลังเดินทางไปหาเธอ Oh yeah one two yeah เป็นหัวใจโดนชุดที่ตรงกลางแต่อย่าพันกินลมชมดาวอยู่บนยานจะแวะที่เนปจูนเพื่อพาเธอไปดูโชว์อยากจะพาไปจิบไวน์อยู่บนดาวพลูโตเพราะถ้าหากมีคำว่ารักก็คงไม่มีความเหงาเหมือนเวลาที่เรานั้นรับในแสงจันทร์ของดาวเสาร์ yeah และไม่มีแรงต่อให้ไกลกี่ปีแสงผม ก็พร้อมจะก้าวไปถ้าคุณยังไม่มีแฟน เป็นเชื้อรา อ่ะ ผลักตัวเองเข้าไปก่อนเธอจะลอยหายกี่ปีแสงคงไม่ไกล ที่ฉันจะไปหา Take it all in three two one อยู่ในวงโคจรจะลอยไปด้วยกันอยากให้เป็นการเดินทางระหว่างหัวใจอยากอยู่ในวงโคจรดึงดูฉันไว้แค่อยากจะหมุนหมุนไปส่งมาวัดกาด้วยกันให้เราแหวนเกี่ยวเราไว้ ให้ใกล้กัน ขอบคุณครับ
บนนี้
เดี๋ยวจะมากินก๋วยเตี๋ยวเรารถกันอีก
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
ก๋วยเตี๋ยวพอก่อนก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
ไม่
พอแล้ว
พอแล้ว
อ่าพอก่อนไม่เป็นไร
ใช่
โอ้โห
แต่เราจะให้มันขึ้นมาเล่นเกมกับณเดชน์สามคนมาหน้าเวทีเลยค่ะ
ใช่
ครับผม
อ่า อย่างนี้
อย่างเงี้ยแต่ต้องพูดให้เยอะที่สุด
หรือ
เลอรถลพบุรีเลอรถลาดพร้าวเลอรถลาดกระบังเลอรถและ
อ๋อ